สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยจินดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ได้พระราชทานไว้เมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพื่อสร้างนักเรียนสู่การขับเคลื่อนไปยังครอบครัว รวมถึงร่วมกับชุมชนในการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองและครอบครัว ให้มีภูมิคุ้มกันที่มั่นคงในการดำรงชีวิตอยู่บนความพอเพียง จึงนับได้ว่าศาสตร์พระราชาภายใต้เงื่อนไขความรู้ คู่คุณธรรม หลักการมีเหตุผล ความพอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันที่ดี เป็นองค์ความรู้ที่อยู่คู่กับคนไทย ล้วนมุ่งหวังให้ประชาชนเป็นคนดี รักสามัคคี แบ่งปันและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ในด้านงานวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้โครงการสถานศึกษาตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งประกอบด้วย กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ แบบบูรณาการฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี เกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง กิจกรรมจัดทำฐานการเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก โดยมีเป้าหมายคือ โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในชุมชน
ยินดีต้อนรับสู่
อย่างยั่งยืน
โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลตะปาน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ เขตพื้นที่บริการหมู่ที่ห้า ตำบลตะปาน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยราษฎรในหมู่บ้านร่วมกันสร้างอาคารเรียนชั่วคราว และขยายชั้นเรียน มีทั้งหมด สิบสอง ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยหนึ่ง คน บุคลากรครูจำนวน ยี่สิบ คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการพิสมัยจินดำ บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์คือ กิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน และเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เห็นคุณค่าด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ บรรยากาศแห่งการเรียนรู้ เชิดชูศิลปะวัฒนธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มโนรา ในการส่งเสริมการจัดทำศูนย์การเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้คือ ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร
ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร
ผู้บริหารโรงเรียน เป็นผู้ยึดหลักการดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้บริหารโรงเรียน เป็นผู้ยึดหลักการดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อย่างถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครู
อย่างถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครู
นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา
นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา
ได้นำกระบวนการพี ดี ซี เอ
ได้นำกระบวนการพีดี
ในการจัดการเรียนรู้
ซีเอ
และบริหารงานโรงเรียน
จัดการเรียนรู้
ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
และบริหารงานโรงเรียน ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจ
ในการบริหารงานโรงเรียนทั้งสี่กลุ่มงาน
ในการบริหารงานโรงเรียนทั้งสี่กลุ่มงาน
นำหลักสองเงื่อนไข สามหลักการ
สอง เงื่อนไข
สู่สี่มิติ
สามหลักการ
มาบริหารงานในการจัดทำโครงการ
มาบริหารงานในการจัดทำโครงการ
และกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ
และกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ
และ จัดทำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
และ จัดทำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อปลูกฝัง ให้นักเรียนในโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว
เพื่อปลูกฝัง ให้นักเรียนในโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว
มีจิตสำนึกในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
มีจิตสำนึกในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในชีวิตประจำวัน
มาใ
ในชีวิตประจำวัน
สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา
สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา
เป็นต้นแบบในการดำรงชีวิต
เป็นต้นแบบในการดำรงชีวิต
ร่วมปลูกฝัง และส่งเสริมการเรียนรู้
ร่วมปลูกฝัง และส่งเสริมการรู้
บูรณาการในการจัดการเรียนการสอน
บูรณาการในการจัดการเรียนการสอน
ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนเก่งคนดี
ส่งผลให้นักเรียน
และอยู่ร่วมกับสังคมได้
เป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ร่วมกับสังคมได้
บุคลากรครู ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตน
บุคลากรครู ครูทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ
ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวหลักปรัชญาของ
มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้
มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้
บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเหมาะสม
บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นักเรียน
เหมาะสม
ได้ฝึกปฏิบัติ
นักเรียน
ฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
ปฏิบัติ ฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
และมีการถ่ายทอดประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน
มีการถ่ายทอดประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน
จนครบทุกชั้นเรียน
จนครบ
ทุกกลุ่มสาระมีการจัดการเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ทุกกลุ่มสาระ มีการจัดการเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของ
จนได้รับการยอมรับ
จนได้รับการยอมรับ
มีการนำผลผลิตมาจำหน่ายแก่ชุมชน
มีการนำผลผลิตมาจำหน่ายแก่
ผ่านโครงการตลาดนัดพอเพียง
ผ่านโครงการตลาดนัดพอเพียง
และ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
และ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
ทั้งระดับจังหวัด ระดับภาคและระดับประเทศ
ระดับจังหวัด ระดับภาค
มีการประชาสัมพันธ์งานต่างๆผ่านเว็บไซต์ให้ภายนอกรับรู้อยู่เสมอ
ประเทศ มีการประชาสัมพันธ์ งานต่างๆผ่านเว็บไซต์ให้ภายนอก
นักเรียน นักเรียนแกนนำมีความรู้ความเข้าใจ รู้จักปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาชุมชนของตนเอง โดยเน้นทักษะด้านวิชาชีวิต วิชา อาชีพ และทักษะวิชาการ เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ผ่านการจัดการเรียนรู้ โดยฐานเจ็ดฐานการเรียนรู้ของโรงเรียน และนักเรียนแกนนำมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในและภายนอก ในกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ระดับชุมชน เขตพื้นที่ ภูมิภาค และระดับชาติ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำชุมชน สามารถถ่ายทอดแนวทางการดำเนินชีวิตที่เหมาะสม มีส่วนร่วมในการประชุมวางแผนร่วมกัน เริ่มจากการวางเป้าหมายทางการศึกษาร่วมกับผู้บริหาร และครูโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ในการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมสรรหาวิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่นักเรียน เช่น วิทยากรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำไม้กวาด
จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆ ณ วัดเทพนิมิตรวนาราม ให้ครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งล้วนแต่มีคำสอนที่แทรกซึมด้านการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สรรหาทุนกิจกรรมการเดินวิ่งเพื่อการกุศล การทอดผ้าป่าสามัคคี ระดมทุนในการจัดทำสถานที่ที่เหมาะสมในการจัดทำแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดีแต่ยากจนในโอกาสต่างๆ ด้านที่สอง ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่ มีการมอบหมายความรับผิดชอบดูแลอาคารสถานที่ ปรับปรุงดูแลรักษาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีการจัดทำแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ฐานกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนทั้งหมด เจ็ด ฐานที่ใช้ในรูปแบบการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมใช้ประโยชน์ มีส่วนร่วมในการสนับสนุนดูแลรักษาสภาพแวดล้อมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ แหล่งเรียนรู้ในแต่ละฐานกิจกรรม มีวิทยากรรับผิดชอบประจำฐานการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับทุกรายวิชา และมีการเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ในด้านต่างๆ ประกอบด้วย
ฐานการเรียนรู้รักโรงเรียน เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อศึกษาการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี และนำขยะไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ฐานการจัดการเรียนรู้มัจฉาพาเพลิน เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อศึกษาการเลี้ยงปลาตามธรรมชาติ และการเลี้ยงปลาในบ่อปลา แปรรูปเพื่อเป็นอาหารกลางวัน ฐานการเรียนรู้เพาะกล้าโนรา เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทางด้านการแสดงออกของนักเรียน และอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านภาคใต้ ไว้สืบทอดแก่ชนรุ่นหลังต่อไป ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อศึกษาการทำปุ๋ยหมักจากพืช จากสัตว์ และเศษวัสดุ นำไปใช้ในการปลูกผัก และปลูกต้นไม้ในโรงเรียน โรงเรียนไม่ต้องซื้อปุ๋ย ฐานการเรียนรู้รู้เฟื่องเรื่องสมุนไพร เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อศึกษาพืชสมุนไพรในท้องถิ่น สรรพคุณ การแปรรูปเป็นอาหาร เครื่องดื่ม และยารักษาโรค ฐานการเรียนรู้ปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อศึกษาการปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อนำมาเป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่เนื้อ เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อศึกษาการเลี้ยงไก่เนื้อ การแปรรูปไก่เพื่อเป็นอาหารกลางวันนักเรียน มีกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง เพื่อศึกษาและปฏิบัติการเกี่ยวกับการจำหน่ายในวันพฤหัสบดีเดือนละสองครั้ง ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน
ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก
ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก
โรงเรียนมีเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนมีเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โดยสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับสถานศึกษาในเครือข่ายพุนพินสองตาปี
โดยสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับสถานศึกษาในเครือข่าย
มีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้
สองตาปี มีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้
สนับสนุน และ นำเสนอนิทรรศการโครงการสถานศึกษาพอเพียง
สนับสนุน นำเสนอนิทรรศการ
ณโรงเรียนบ้านนาใหญ่อำเภอพุนพิน
โครงการสถานศึกษาพอเพียง ณโรงเรียนบ้านนาใหญ่อำเภอพุนพิน
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
โรงเรียนร่วมมือกับชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โรงเรียนร่วมมือกับชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในการร่วมกันถ่ายทอดความรู้สนับสนุนส่งเสริม
ในการร่วมกันถ่ายทอดความรู้สนับสนุนส่งเสริม
และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เช่น การให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ
เช่น การให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ
การอบรมเรื่องวินัยจราจร
การอบรมเรื่องวินัยจราจร
การให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลขั้นเบื้องต้น
การให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลขั้นเบื้องต้น
ให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวและชุมชนใกล้เคียง
ให้แก่นักเรียน บ้านห้วยทรายขาวและ
ดำเนินการโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน
ใกล้เคียง ดำเนินการโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน
ได้รับความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรบางมะเดื่อ
ได้รับความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรบางมะเดื่อ
ในการจัดการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ในการจัดการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
โรงเรียนดำเนินการโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ
โรงเรียนดำเนินการโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ
โดยนมัสการพระสงฆ์จากวัดทุ่งเสียดมาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนในทุกระดับชั้น
โดยนมัสการพระสงฆ์จากวัดทุ่งเสียด มาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนในทุกระดับชั้น
ในทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์
ในทุกวันพฤหัสบดีสัปดาห์
โดยมุ่งหวังให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา
โดยมุ่งหวังให้นักเรียนได้
ผลของการจัดกิจกรรม
ผลของการจัดกิจกรรม
ส่งผลให้ โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้คือ
ผลให้ โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้
ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ได้รับรางวัลยุวเกษตรน้อย
ได้รับรางวัลยุวเกษตรน้อย
จากเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จากเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีใน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ได้รับป้ายพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ได้รับป้ายพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี
สยามบรมราชกุมารี
ปีการ ศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบถึงปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปีการ ศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ได้รับรางวัลเอ็ม โอ อี Award
ได้รับรางวัลเอ็มโอ
สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อี Award สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ประเภทสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา
ประเภทสถานศึกษา
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ
ได้รับ การคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลตะปาน
ได้รับ การคัดเลือก เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลตะปาน
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ
ผู้บริหารได้รับรางวัล โอแบค
ผู้บริหารได้รับรางวัล
อวอร์ดเหรียญทอง
โอแบคอวอร์ดเหรียญทอง
ผู้บริหารดีเด่นด้านวิชาการโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
ผู้บริหารดีเด่นด้านวิชาการโรงเรียนขยายโอ โอกาสทางการศึกษา
ครูได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขรวมจำนวนสิบสองราย
ครูได้รับรางวัล ไม่มี รวมจำนวนสิบสองราย
ได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Award
ได้รับรางวัลเอ็มโออี Award
สาขาอนุรักษ์มรดกไทย
สาขาอนุรักษ์มรดกไทย
ประเภทบุคคลประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบ
ประเภทบุคคลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครูได้รับรางวัลครูดีเด่นสเต็ม Education ประเทศไทยระดับอำเภอ
ครูได้รับรางวัลครูดีเด่นสเต็ม Education ประเทศไทยระดับอำเภอ
นักเรียนได้รับการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา
นักเรียน ได้รับการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลยี่สิบสอง เหรียญทองสิบห้าเหรียญเงินเจ็ดเหรียญทองแดง
ได้รับรางวัลยี่สิบสอง เหรียญทองสิบห้าเหรียญเงิน เจ็ดเหรียญทองแดง
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ในปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบ
ได้รับรางวัลยี่สิบแปด เหรียญทองสิบสี่เหรียญเงิน
ได้รับรางวัลยี่สิบแปด เหรียญทองสิบเหรียญเงิน
สิบเหรียญทองแดง ในปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สิบเหรียญทองแดง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ได้รับรางวัล ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง
ได้รับรางวัล
ยี่สิบเหรียญเงินและเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง
เหรียญทองแดง
ยี่สิบเหรียญเงิน และ เจ็ด เหรียญทองแดง
ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน
ส่งผลให้ โรงเรียน เป็นที่ยอมรับของชุมชน
และส่งบุตรหลานเข้าเรียนอย่างต่อเนื่อง
และส่งบุตรหลานเข้าเรียนอย่างต่อเนื่อง
ผลของ การปฏิบัติงานของโรงเรียน
ผลของ การปฏิบัติงานของโรงเรียน
เป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่รู้จักในเขตพื้นที่การศึกษา
เป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่รู้จักในเขตพื้นที่การศึกษา
เป็นที่ยอมรับ และได้รับการชื่นชมอย่างต่อเนื่อง
เป็นที่ยอมรับ และได้รับการชื่นชมอย่าง